ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เองนะคะสะท้อนมาแบบนี้ค่ะท่านเลขาสมชคะ
ครับ ครับ เชิญเลยครับ
ก็บอกว่าปัญหาที่ทำให้ไฟใต้ยังคงทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง เอ่อก็ อาจจะต้องมีการมาทบทวนแผนซึ่งขณะนี้รัฐบาลก็ทำอยู่เนี่ย
ครับ
นะคะก็จะ เป็นการที่มองในหลายแง่มุมว่าปัญหาเนี่ยมาทั้งเกิดจากเรื่องของความคิดในการแบ่งแยกดินแดนซึ่งยังคงอยู่หรือไม่อันนี้ประเด็นแรกที่มอง
ถูกต้อง ครับ
เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ยืนยันเลยว่ายังอยู่ครับที่มันมันยุ่งหนักๆทุกวันเนี่ยเพราะมันคือของคนกลุ่มนี้
ค่ะ
แต่จากนั้นไปเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องที่หนักหน่วงอะไร
ค่ะ
แต่ตรงเนี้ยมันเป็นการต่อสู้ทางความคิดซึ่งแน่นอนต้องใช้เวลาการทำความเข้าใจนโยบายของรัฐบาลเนี่ยยังให้น้ำหนักของการแก้ไขปัญหาด้วยกระบวนการสันติวิธี
ค่ะ
นะครับและจากนั้นก็เน้นการมีส่วนร่วมการเปิดพื้นที่ ให้ฝ่ายที่มันคิดหลงผิดเนี่ย หรือไม่เข้าใจตรงกันเนี่ยมาพูดคุยกัน
ค่ะ
แล้วมาแสวงหาทางออกร่วมกันฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยยังเปิดเวทีตลอดที่จะให้มาพูดโดยเปิดเวทีภาคประชาชนไปเรื่อยๆนะครับและจากนั้นไปเนี่ยสิ่งที่ประชาชนมามีส่วนร่วมและสะท้อนปัญหานั่นแหละสุดท้ายแล้วเราจะแก้ไขได้ครับผมครับ
ค่ะมีการมองด้วยนะคะว่าปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้อาจจะเกิดจากความไม่เป็นเอกภาพหรือความกังวลว่าจะทำงานซ้ำซ้อนกันเหมือนที่ถามเมื่อสักครู่นี้
ครับ ครับ
ในการเข้าไปแก้ปัญหาหรือไม่หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรจะซับซ้อนจะซ้ำซ้อนหรือจะเป็นไปอย่างเอกภาพมากขึ้นคะ
ยืนยันเลยว่าตอนนี้ภาพของการจัดการของรัฐบาลตอนนี้ทำให้เกิดการเอกภาพอย่างชัดเจนเลย
ค่ะ
นะครับก็เพราะว่างานพัฒนาสบตงานความมั่นคงกรมนบูรณาการโดยสปกกปตฉะนั้นตรงนี้เนี่ยความเป็นเอกภาพเนี่ยมันไม่หลุดจากจากโครงนี้ไป
ค่ะ
นะครับและผู้สั่งการสูงสุดคือท่านนายกรัฐมนตรีและฉะนั้นถ้ามันไม่มีเอกภาพก็ก็ก็คงจะเป็นเรื่องที่แปลกละเพราะผู้บัญชาสูงสุดเป็นคนลงมากำกับเองครับผมครับ
ค่ะ ค่ะถ้าพูดถึงโครงสร้างพูดถึงเรื่องของภารกิจในการทำงานก็ขออนุญาตลงลึกไปหน่อยนะคะว่า
ครับ ได้ครับ
ในมุมหนึ่งเนี่ยก็มองกันว่ากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือว่ากอรมน
ครับ ครับ
และก็ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้สอบตเนี่ยควรจะเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลไฟใต้อยู่หรือไม่หรือว่าควรจะไปอยู่ภายใต้สมชนี่ก็จะเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมานานนี่พอพูดได้ไหมฮะ
ครับ พูดได้ชัดเจนเลยครับว่าสมชเนี่ยในสถานะที่จะต้องดูแลเนี่ย
มันจะเป็นยังไง ค่ะ
น้ำหนักอยู่ที่เรื่องนโยบายและยุทธศาสตร์
ค่ะ
นะครับตามพรบพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะครับแล้วก็ตามนโยบายเนี่ยนะครับแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบเจ็ด เนี่ยก็ตามเนี่ยสมชเนี่ยจะเป็นหน่วยนโยบายและยุทธศาสตร์แต่เมื่อลงไปอำนวยการในเรื่องของการจัดการแล้วเนี่ยยืนยันครับยังไงต้องเป็นกรมนกับสบตเพราะเป็นหน่วยที่อยู่ในพื้นที่สมชเนี่ยมันอยู่ส่วนกลาง
ค่ะ ค่ะ
มันก็ต้องดูองค์ในภาพรวมฉะนั้นผมยืนยันว่าในโครงสร้างที่เป็นอยู่เนี่ยถูกต้องแล้วเพียงแต่สมชจะต้องสนับสนุนเชิงนโยบายให้เขาเดินงานได้อย่างราบรื่นครับผมครับ
ค่ะ ค่ะในแง่ของมิติการบริหารจัดการองค์กรก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่หลายๆคนก็มองว่าเอ๊ะต้องแยกเหมือนเหมือนเดิมไหมหรือว่า
ครับ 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 ครับ
จะต้องปรับองค์กรใหม่ทั้งกระบวนไปอยู่ภายใต้สมช
ครับ ครับ
อย่างเดียวเพื่อให้ เป็นหนึ่งเดียวในการ
ณตอนนี้เนี่ย
ประสาน
ในเชิงการกุมทิศทางของนโยบายและวิสัยทัศน์แล้วก็ยุทธศาสตร์เนี่ยสมชเป็นผู้กุมสภาพอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็
นั้นในแง่ปฏิบัติแล้วก็
เมื่อนโยบายชัดเจนปั๊บเขาก็จะไปออกยุทธศาสตร์รองรับของสบตเก้าข้อกบนหกข้อได้มาเป็นวัตถุประสงค์ร่วมกันเก้าข้อได้แนวทางขับเคลื่อนห้าประการได้เป้าประสงค์ร่วมยี่สิบเก้าเป้าฉะนั้นตรงนี้มันเป็นเอกภาพในการดำเนินงานแล้วครับ
ทางการ ค่ะ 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 ค่ะและฉะนั้นยุทธศาสตร์ที่หลักๆเราจะพูดถึงเรื่องสันติวิธี
ครับถูกต้อง
พูดถึงเรื่องให้โอกาส
ถูกต้องการเปิดพื้นที่ให้มีการเข้ามาพูดคุยกัน
กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ มาพูดคุยกันในการเจรจานั้น
ครับ ใช่ครับ
มาถูกทางแล้วหรือยังคะ
อ่าอันนี้มาถูกทางแน่นอนและมันเป็น น่าจะเป็นหนทางปฏิบัติที่เหมาะสมและดีที่สุดที่จะแก้ไขปัญหาได้และเชื่อมั่นว่าถ้ามีการพัฒนาการลักษณะเนี้ย ไปเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายเราจะแก้ไขปัญหาได้แน่นอนครับ
ปัญหาสำคัญที่มีการพูดกันมานานทุกฝ่ายก็จะพูดถึงเรื่องว่าการเอาชนะทางการเมืองหรือการเมืองนำทหารหรืออะไรที่พูดกันมานานมากแล้วนะคะ
ครับ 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 ครับ
ก็ผ่าน นโยบายในหลายรัฐบาลผ่านมาเรื่อยๆเนี่ยมันมันจะเป็นจุดที่
ครับ
ที่ยังคงใช้ได้อยู่หรือเป็นยังไงต่อไปอะคะ
ตอนนี้ถามว่าตรงนั้นเนี่ยมันต้องเป็นการเมืองนำการทหารเนี่ย
ค่ะ
ถูกต้องที่สุดอยู่แล้วและยังใช้ได้อยู่แต่นโยบายของรัฐบาลนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับแล้วก็สืบเนื่องจากจากรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นนโยบายยุทธศาสตร์เนี่ยที่ตกผลึกร่วมกัน
ค่ะ
ในทุกภาคส่วนคือมันมีการมีส่วนร่วมตั้งแต่ภาคประชาชน
ค่ะ
ภาคประชาสังคม
ค่ะ
ไล่มาจนถึงกระบวนการที่มาถึงรัฐบาลออกแบบได้เสร็จเรียบร้อยมาผ่านรัฐสภาฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการมีส่วนร่วมทั้งระบบแล้ว
ค่ะ
ฉะนั้นนโยบายยุทธศาสตร์ตรงนี้ยืนยันว่าถูกต้องแน่นอนเพราะว่าเป็นกระบวนการที่มาตามประชาธิปไตยตั้งแต่ภาคพี่น้องประชาชนขึ้นมาจนถึงรัฐบาลจนผ่านรัฐสภาฉะนั้นตรงนี้นโยบายยุทธศาสตร์ผมยืนยันว่าถูกต้องเพราะว่าเป็นการเมืองนำการทหารและเป็นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนครับผม
ค่ะเราจะได้ยินการพูดถึงเรื่องการเอาชนะใจภาคประชาชน
ครับ
ชนะแบบไม่ได้สู้รบ
ครับ
ท่านเลขาสมชเองพลโทภราดรท่านพูดเมื่อสักครู่นี้หลายคำหลายครั้งด้วยกันคือการเอาประชาชนมาเป็นส่วนร่วม
ครับ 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 ครับ
เรื่องนี้ยุทธศาสตร์แบบนี้เนี่ยค่ะจะใช้คำว่าวิธีการที่เป็นหัวใจสำคัญในการเอาชนะใจคนในพื้นที่
ครับ
ร่วมกับภาครัฐเนี่ยเราจะเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นในปีนี้แค่ไหนคะ
ครับ ถูกต้องเลยฮะชัดเจนเพราะว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยซึ่งมันเป็นรากเหง้าที่ทำให้ คือปัญหาในเรื่องของความคิด ในเรื่องของการ ชาติพันธุ์ต่างๆเนี่ยมันก็เป็นปัญหา หนักหน่วงอยู่แล้วนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยที่มันทำให้ภาคประชาชนเนี่ยแล้วไม่เชื่อถือรัฐเนี่ยมันมีรากเหง้าของเรื่องการอำนวยความยุติธรรม
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยรัฐได้แก้ตรงนี้ ดังนั้นตรงนี้กระบวนการยุติธรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเน้นเป็นเรื่องการยุติธรรมชุมชนต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ทำให้ประชาชนเริ่มมามีส่วนร่วมและมีความเข้าใจรัฐดีขึ้นตรงนี้ครับมันเลยทำให้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายพี่น้องประชาชนเริ่มกลับมามีความเชื่อมั่นกับรัฐบาลครับผมครับ
คือไม่ใช่เอาชนะกันด้วยกำลังหรือการสู้รบแต่ว่าไป
อ่าถูกต้องครับ
คุยกันเอาชนะทางด้านความคิดจิตใจ
จิตใจอ่าเนี่ยฮะ
ของประชาชน
ใช่ครับพี่น้องประชาชนต้องการเนี่ยว่าเขามีความเสมอภาคมีความยุติธรรม
ยกตัวอย่างยังไงคะยกตัวอย่างยังไงการส่งเจ้าหน้าที่ไปพูดคุยหรือ หรือการมีกิจกรรมหรืองบประมาณที่ลงไปพัฒนาอย่างทุกๆด้านคะยังไงคะ
เป็นกิจกรรมส่วนมากเนี่ยเราจะเปิดเวทีให้พี่น้องประชาชนเข้ามาแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น
ค่ะ ค่ะ
สะท้อนปัญหาซึ่งแน่นอนมันมีสองนัยยะบางคนไม่กล้ามาก็ไปผ่านคนที่สามมาแต่ก็ยังดีจะได้เห็นปัญหาและสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยจากนโยบายเนี่ยจากกฎหมายที่เรามีเนี่ยสภาที่ปรึกษาสบตซึ่งเป็นการเลือกตั้งมาจากภาคประชาชนและอยู่ในสบตเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็จะเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนก็จะมามีส่วนร่วมตลอดมาสะท้อนให้เห็นว่าเฮ้ยรัฐทำเรื่องนี้มาประชาชนไม่เอานะเพราะว่าเขาเนี่ยอยู่กับประชาชนเขาไปรับฟังปัญหามาหมดท่านสมาชิกทั้งสามสิบกว่าท่านเนี่ยก็จะมาบอกอะไรเป็นอะไรตรงนี้ผมเลยยืนยันว่า สะพานเชื่อมระหว่างประชาชนเนี่ยกับภาครัฐเนี่ยเรามีสภาที่ปรึกษาของสบตเนี่ยเป็นสะพานเชื่อมอยู่แล้วฉะนั้นตรงนี้เนี่ยบรรยากาศของการคลี่คลายปัญหาเนี่ยมันถึงดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะนอกจากกิจกรรมแล้วก็คือเรื่องของการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่
ครับ อ่าถูกต้องครับ ใช่ครับสบตเนี่ยจะไปทำกรมนก็ทำนะครับ
ค่ะ
ทำคู่กันโดยมีสภาที่ปรึกษาสบตเนี่ยก็ไปทำฉะนั้นมันจะมันจะพิสูจน์ทราบกันได้ว่าไม่ไม่ใช่เฉพาะเจ้าที่รัฐทำแล้วไปบอกว่าเรียบร้อยผ่าน สภาที่ปรึกษาเนี่ยจะเป็นตัวตรวจสอบว่าไม่ใช่หรือใช่
ค่ะ
ฉะนั้นพอทุกอย่างมันตรงกันเนี่ยก็ยอมรับว่าเออเรื่องนี้ผ่านเอ๊ะเรื่องนี้ไม่ผ่านเรื่องนี้ต้องไปแก้กันครับ
ค่ะก็ฟังเสียงสะท้อนของประชาชน
อ่าถูกต้องเป็นหลักเลย
เป็น หลักจิตวิทยาด้วยความจริงใจในการที่จะเข้าไปแก้จริงๆด้วย
โดยผ่านช่องทางอ่าถูกต้องเลย ถูกต้องใช่ครับ
ฉะนั้นต้องถามเลยว่าข้อเรียกร้องที่ผ่านมาทั้งในแง่ของของเอ่อการวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการลงพื้นที่
ครับ ครับ
ของทั้งภาครัฐเองเจ้าหน้าที่ลงอยู่แล้วแต่ก็จะมีภาพภาพให้เห็นว่าลงไปพื้นที่อย่างใกล้ชิดเนี่ยจำเป็นมากน้อยแค่ไหนตรงจุดไหมคะ
ครับ ครับ อ่าตรงจุด การลงพื้นที่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราตรงจุดขึ้นเพราะว่ามันมีการ มีความร่วมมือจากพี่น้องภาคประชาชนเนี่ยทำให้เราเห็นว่าพื้นที่ไหนเนี่ยมันมีปัญหาไม่มีปัญหาการที่มีสภาที่ปรึกษาของสบตนี่ช่วยได้มากเลยเพราะเขาจะสะท้อนปัญหาความเร่งด่วนให้เห็นลำดับของปัญหามารัฐก็จะรีบพุ่งไปตามลำดับความเร่งด่วนนั้นครับผมครับ
ค่ะ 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 ถ้าอย่างนั้นประเมินหนึ่งปีที่ผ่านมาตอนนี้ประเมินในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เอาในส่วนของสมช
ครับ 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 ครับ
ที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงและต้องทำต่อไปในอีกหนึ่งปีหลังจากนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ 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 ผมเชื่อมั่นว่าพัฒนาการจะดีขึ้นมากเลยจากปีนี้มันเป็นบทเรียนทำเห็นว่าแผนงานโครงการต่างๆที่ออกแบบไว้เดิมเนี่ยที่จริงมันดีแต่มันไม่ยังไม่มีประสิทธิภาพหรือประสิทธิผลเพียงพอ
ค่ะ ค่ะ
แต่จากที่มาเกิดการบูรณาการจัดการมีความชัดเจนตรงนี้มีความร่วมมือจากภาคพี่น้องประชาชนมากขึ้น
ค่ะ
ตรงนี้ครับทำให้ไปนำสู่ว่าในปี 56เนี่ยแผนงานโครงการเนี่ยจะบรรลุประสิทธิภาพประสิทธิผลตามที่เราต้องการแน่นอนครับ
ค่ะในช่วงปลายเดือนมกราคมเดือนนี้เนี่ยแหละ
ครับ
ก็จะมีการไป ทำสิ่งต่างๆที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นทั้งเรื่องการปรับแผนรวมทั้งที่ท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนะคะท่านจะไปประเทศมาเลเซียด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ ครับผม อ่าใช่ครับ
ค่ะเป็นแผนเป็นยังไงรายละเอียดเป็นยังไงคะ
คือน่าจะหลังประมาณมกราไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ตรงนี้ก็เป็นน่าจะเป็นค่อนข้างต้องก็คืออ่าไม่ขอเอ่ยบุคคลที่จะไปพบนะฮะแต่ว่าเป็นความร่วมมือไมตรีจิตที่ดี
ค่ะ
เพราะว่าผมยกตัวอย่างเนี่ยความสำลิดผลหรือสำเร็จเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบกันในอดีตที่มาเลเซียมีปัญหาโจรจีนมาลายูก็ตามโจรจีนคอมมิวนิสต์เนี่ยความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาของมาเลเซียนั่นก็คือได้รับความร่วมมือจากไทย
ค่ะ
ความร่วมมือจากไทยก็คือสามารถจับกลุ่มคนเหล่านั้นเมื่อข้ามมาหรือไม่ให้การสนับสนุนการแก้ปัญหาของมาเลเซียจึงสำเร็จผล
ค่ะ ค่ะ
เช่นเช่นเดียวกันปัญหาผู้ก่อความไม่สงบชายแดนภาคใต้ถ้ามาเลเซียให้ความร่วมมือกับเราสุดท้ายผู้ก่อความไม่สงบที่จะหนีไปฝั่งนู้นหรือไปได้รับการสนับสนุนจากในพื้นที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่มีสุดท้ายก็จะแก้ไขได้ครับ
ค่ะท่านเลขาสมชรวมทั้งท่านรองนายกเฉลิมเนี่ย
ครับ
จะไปเน้นเรื่องไหนในการไปพูดคุยคะ
ก็ในเรื่องของความร่วมมือประสานความร่วมมือกันครับซึ่งตอนนี้ทางมาเลเซียท่านได้ทอดไมตรีจิตมาอย่างเต็มที่เลยนะกับรัฐบาลนี้ว่าจะให้ความร่วมมือกันอย่างเต็มที่เพราะว่าเราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเราก็คงจะไม่พึงประสงค์ให้ทั้งประเทศไทยหรือประเทศมาเลเซียมีการประกาศพื้นที่กฎอัยการศึกพรกฉุกเฉินพรบความมั่นคงอะไรเพราะว่าการเข้าออกของพี่น้องประชาชนเนี่ยมันจะต้องไหลโฟลกันพอสมควรนั้นสถานการณ์เหล่านี้ก็คงจะต้องมาตกผลึกแก้ไขร่วมกันเพราะว่าไอการที่เกิดปัญหาเรามันก็ไปกระทบเขาเกิดที่เขาก็กระทบเราสุดท้ายก็ต้องมาร่วมมือกันซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับผมครับ
ค่ะ ค่ะเน้นด้านการสื่อสารเห็นบอกว่าจะเน้นสื่อสารภาษายาวีด้วยแล้วก็ใช้สื่อต่างๆทั้งสถานีโทรทัศน์
ครับ ครับ ครับ
สื่อในทั้งฝั่งของบ้านเขาบ้านเราร่วมกันเป็นยังไงคะ
ครับบ้านเราใช่ครับ ณตอนนี้นโยบายรัฐบาลชัดเจนนะท่านนายกเนี่ยบอกให้มีการเพิ่มเวลาของการใช้สื่อที่ออกภาษายาวีเพิ่มเติมขึ้นในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วระบบการเรียนการสอนเนี่ยเราจะเริ่มเป็นเป็นลักษณะให้เป็นได้ทั้งสองภาษานะครับคือภาษายาวีและภาษาไทยได้แน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นรายละเอียดที่จะเข้าไป ดำเนินการมีอย่างอื่นอีกไหมคะที่เป็นโครงการที่จะดำเนินการในเรื่องของการปรับแผนในส่วนนี้
น้ำหนักตอนนี้เราให้น้ำหนักงานของพัฒนานำหน้างานความมั่นคงอยู่แล้ว
ค่ะ
การพัฒนาความมั่นคงเนี่ยเป็นตัวสนับสนุนบางครั้งงบประมาณเนี่ยดูเหมือนฝ่ายความมั่นคงมากกว่าแต่ถ้าลงลึกไปในรายละเอียดแล้วเนี่ยฝ่ายพัฒนายังคงมากกว่าฝ่ายความมั่นคงอยู่ครับ
ค่ะเน้นเรื่องของการพัฒนา
ถูกต้องครับ
ควบคู่ที่จะเห็นได้ยินได้ยินคำว่าพัฒนาเนี่ย
ครับ
มาพร้อมๆกับการเข้าไปแก้ปัญหา
ครับมันพัฒนาทั้งจิตใจและกายภาพทั้งทั้งทางทางพื้นที่นะฮะและทั้งตัวบุคคลมันเป็นการพัฒนาองค์รวม
ค่ะ
ครับในพัฒนาพื้นฐานคุณภาพชีวิตแล้วก็โครงสร้างทางเศรษฐกิจแล้วก็เพื่อจะให้สังคมตรงนั้นเนี่ยมีที่ทำมาหากินการอยู่ร่วมกันเป็นหลักโดยมีความปลอดภัยความมั่นคงเป็นตัวสนับสนุนครับผมครับ
ค่ะ ประชาชนในพื้นที่ภาคใต้รวมทั้งเชื่อว่าในพื้นที่อื่นๆในประเทศไทยมีความหวังกับเรื่องของการนำสันตินะคะกลับมาสู่พื้นที่ภาคใต้นำสันติสุขนะ
ครับ ครับ
สันติแล้วประชาชนต้องอยู่อย่างมีความสุขด้วย
ถูกต้องครับ
เพราะว่าเป็นผืนแผ่นดินไทยที่ตอนนี้ไม่อยากให้หลายๆคนเนี่ยมีความคิดเหมือนกับว่าต้องการย้ายออกคุณครูมีข้อมูลหลายข้อมูลว่าจะย้ายออกมาหรือว่าคนในพื้นที่ภาคใต้เองอยู่อย่างอย่างกังวล
ใช่ครับ ครับ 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 ครับ
จะเป็นอย่างไรต่อไปคะถ้ามองในแง่ของความหวังและของขวัญในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนี้
ผมความหวังผมเชื่อว่าจะดีขึ้นแน่นอนครับคุณครูเนี่ยเดิมที่มีข้อกังวลเนี่ยปัจจุบันเนี่ยพอมาตกผลึกในการแก้ไขปัญหาร่วมกันแล้วเนี่ยก็ยืนยันที่จะ
ค่ะ
ทำงานร่วมกันเพื่อพี่น้องประชาชนกันต่อไปฉะนั้นความสำเร็จผลเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าสบายใจได้ครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีการเพิ่มครูทางตชดนะครับหรือทางฝ่ายทหารเนี่ยเข้าไปเสริมด้วยอีกนะฮะในระยะต้นนี้และจากนั้นไปก็คงจะมีพัฒนาการในการแก้ไขปัญหาร่วมกับกระทรวงศึกษาไปไปอย่างเข้มข้นขึ้นแล้วก็น่าจะบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่เราวางไว้ครับ
ค่ะนี่ถือว่าเป็นแนวทางในการจะแก้ปัญหานะคะ
ครับ ครับ
เหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนก็เป็นพื้นที่ของประเทศไทยพื้นที่สยามของเรานะคะที่กำลังรอคอยความหวังในการนำสันติสุขกลับมาให้เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณพลโทภราดรพัฒนถาบุตรเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติท่านดูแลเรื่องของความมั่นคงเรื่องนี้โดยตรงต้องฝากแล้วก็ต้องขอบคุณในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะคะที่รอคอยความหวังเช่นเดียวกันต้องขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับทุกความยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับคุณหนุ่มครับ
ค่ะสวัสดีด้วยนะคะ ค่ะ